เป็นไงบ้างสองเดือนกับอีกเจ็ดสองสองสองเดือนกับอีกเจ็ดยี่สิบเจ็ดวันใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดวัน
เป็นยังไงบ้างดีไหม
ยี่สิบเจ็ดวันบอก
ผลลัพธ์เป็นไงบ้าง
วันนี้นะบอกนะวันนี้ได้กำไรหมื่นแปดเก้าร้อย
อืม
โบทำมาสองเดือนยี่ยี่สิบเจ็ดวันอะกำไรรวมของโบทั้งหมดคือหกแสนหก
โอ้ เยอะนะ เอาตังค์ไปทำอะไรหมดเนี่ยใช้ยัง <laughs> ถือว่าเยอะไหมพี่โบถือว่าเยอะไหมกับกับสองเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันได้หกแสนเคยได้แบบนี้
เยอะมากเยอะมากค่ะ อืม
นี่คือเยอะสุดในชีวิตแล้ว
ที่สุด คือแบบว่า โบไม่เคยเจอธุรกิจอะไรแบบเนี้ยอืม
อืมอืม
คือแต่ก่อนโบถ้าเกิดโบทำขายตรงคือแบบว่าโอ้โห มันมันหนักกว่านี้เยอะมันเหนื่อยกว่านี้เยอะแบบสุดๆอ่ะอืมแต่อันนี้ถือว่าแบบว่าถือว่าระบบคือที่นี่คือดีมากระบบคือดีมากโบอะ
อ่า ฮะ
อยู่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะบอส
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปพบเปิดพบปะใครไม่ต้องเดินทางไปไหน
อ่าฮะ
คือมันคือออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อ่าฮะ ครับผม
คือถ้าเกิดว่าแต่ก่อนโบทำงานเนี่ยโบต้องเดินทางนะต้องไปพบปะลูกค้าต้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือโบอยู่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโบหางานที่แบบว่าเอออยากอยู่บ้านจริงๆอ่ะแล้วเราได้อยู่บ้านแล้วเราเลี้ยงลูกอ่ะ
ครับครับ อ่าฮะ
แล้วเราแบบสามารถมีรายรับเข้ามาได้อะไรเงี้ยแล้วโบมาเจอที่ Droprich ได้แหละ ขอบคุณมากนะบอส
<laughs>
<laughs>